แล้วก็แล้ว
เฮ้ยว่า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมากับชาดา Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องคนนี้เรียนอยู่เรียนปัวนะคะกล้องรบรบกวนแพนหน้าไปหน่อยค่ะกล้องคะ
อ๋อ
อ่าน้องหลบค่ะอ่าชื่อชื่อน้องอะไรคะ
ผู้
เด็กหญิงภูภูหิ่งห้อยกระด้อยกระดิ่ง นะคะวันนี้นะคะเป็นวันปัจฉิมของน้องภูหิ่งห้อยกระด้อยกระดิ่งนะครับเราจะมาดูกันว่าน้องมีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยดอกกุหลาบอะไรยี่สิบบาทเดี๋ยวเราจะมาดูราคากันว่าสิ่ง
นอนยังไงเป็นดอกกุหลาบอ่ะ
สิ่งที่น้องเขาเรียนจบโรงเรียนเนี่ยมา ถึงสามปีมหนึ่งมสองมสามวันนี้น้องเขาปัจฉิมนิเทศแล้วน้องเขาได้อะไรจากรุ่นน้องและรุ่นพี่บ้างนะคะหนึ่งเลยดอกอะไรก็ไม่รู้ประมาณยี่สิบบาท อุ้ยมีเงินด้วยแบงค์โอ้โหรวยเลยค่ะแบงค์กาโม่ล้วนๆเลย
ของฉันค่ะของฉันค่ะ
เอาไป ประมาณห้าบาท บางร้านก็อาจจะสิบบาท อันนี้ดูแล้วทำให้ดูมี congratulation นะคะแบบว่าสำเร็จแล้วแต่เปล่าเลยค่ะดูแบบ low cost มากเลย โอเคได้อยู่ประมาณสิบบาท รวมนี่ด้วยก็อาจจะยี่สิบ อันนี้ร้านกูค่ะร้านกูยี่สิบบาทค่ะ
พ่อรู้เอาดีๆได้ไหม
เท่าไหร่แล้วคิดให้ด้วยนะ
ไม่คิดอ่ะ
อันนี้ประมาณสิบบาทจำได้ร้าน
ยี่สิบบาท
ป้ากะละแมขาย อันนี้น่าจะสองอันห้าบาท อีอ้วนช่วยฉันดื้อถือให้ฉันหน่อยอ้วน อ้วนถือแล้วนี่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 จ้านี่จ้า
ลงลงขยับลงนี้นี้ขยับขวาลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ยอีลุงตุงนางเชียว มีลูกอมด้วยแล้วก็มีลูกผู้หญิงด้วยไม่รู้ใครน่าจะเป็น
เพื่อน
ยายหญิงห้อยเขานี่แหละค่ะ
ไม่เพื่อน
อ๋อเพื่อน อะไรวะ
ปวดเลยว่ะ
มากล้องมาซูมใกล้ๆค่ะกล้องค่ะกล้องซูมใกล้ๆเลย ดูค่ะใครอยากได้ไอจีนางนะคะกรุณาติดต่อได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งและหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
หนูก็ต้อง
ยอกยอกยอกอันนี้ก็น่าจะประมาณสองเม็ดบาท เอามาใส่พร้อมกับแปะซีนแล้วก็มีรูป นางพวกนี้นะคะนางชนีพวกนี้แล้วก็มีเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดูแล้วเต็มที่ไม่เกิน ให้ก็สิบบาทแล้วกันนะ
ทำเองไม่ใช่เหรอ
ทำเองด้วย
สูงจังเลยอ่ะ
โอ้ยอยากกินยังเลยอ่ะ อันนี้บอกเลยนะถ้าเสียบไม้ย่างไฟโคตรอร่อย มีมีอะไร